เป็นคำสอนที่ดีที่วิเศษนับว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นประดุจจะว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา ก็ได้เจริญรุ่งเรือง เนื่องจากว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีสนมี สนพระทัยในการที่จะไปสนทนาธรรมะ จากท่านผู้ที่ทรงคุณวุฒิ เราจะเห็นได้ว่าพระองค์นั้นได้เสียสละพระวรกายทั้งด้านสาธุชน ให้มีความเป็นสุขในการครองชีพ และยังมีการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมหาศาล ด้วยความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณนี้ อาตมาพระธรรมมงคลญาณ จึงได้มีการนัด ประชาชนทั้งหลาย ให้ได้พากันมาเพื่อที่จะ มาทำการสวดสาธยายพระพุทธมนต์ขึ้นในวันนี้ โดยสำนึกที่ว่า พวกเราทั้งหลาย เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ ทำความดีให้แก่พวกเราแล้วเราก็ได้สำนึก บุญคุณเหล่านั้น จึงได้พากันเสียสละ เวลาอันมีค่าต่างๆเข้ามาชุมนุมกันเพื่อที่จะแสดงความกตัญญูความกตเวทีทั้งนี้ เพื่อ เป็นการสนองตอบบุญคุณของท่านผู้มีพระคุณคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมจริงดังคำที่ว่านิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ผู้ที่รู้จักบุญคุณของคนอื่นนั้นเรียกว่าเป็นคนดี ตรงกันข้าม ถ้าหากว่า บุคคล ไม่รู้จักบุญคุณของคนอื่นเขาเรียกว่าคนชั่ว เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายถือว่าเป็นคนดีที่เราได้มาสำนึกพระมหากรุณาธิคุณนั้นเพื่อที่จะได้มาสวดสาธยายพุทธมนต์ การสวดสาธยายพุทธมนต์นั้น เป็นสิ่งที่ได้อานิสงส์ต่อผู้ที่สวดและต่อผู้ที่ฟัง ดวงใจทั้งหมดหมื่นสองพันดวงใจ ที่รวมกันอยู่ในที่นี้พร้อมทั้งผู้ที่ฟังถ่ายทอดโทรทัศน์ทั่วประเทศ ก็เมื่อมารวมใจกันแล้ว ก็นับเป็นหลายหมื่นที่ได้มา ร่วมกัน ในการที่จะได้ เจริญพระพุทธมนต์ท่านกล่าวว่าการเจริญพระพุทธมนต์ก็เรียกว่าเป็นภาวนามัย การเจริญพระพุทธมนต์ เป็นการที่ ทำให้เกิดคือหมายความว่า ทำให้เกิดกุศลในจิต เมื่อเรารวบรวม พลังจิตทั้งหมดนี้ได้แล้ว เวลาสวดมนต์เราก็นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงคุณอันประเสริฐและทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เราตอบแทนบุญคุณท่าน ด้วยการสวดพระพุทธมนต์ในคัมภีร์ท่านแสดงไว้ว่าการสวดพุทธมนต์นั้นมีอานิสงส์มหาศาล ท่าน บอกในนิทานไม่ใช่นิทานแต่เป็นเรื่องจริงว่ามี ค้างคาวจำนวนหนึ่งอยู่ในถ้ำ แล้วพระสงฆ์ได้ไปสวด พุทธมนต์ ค้างคาวนั่นได้ฟังพุทธมนต์ยินดีปล่อยเท้าปล่อยตีนของ ตัวเองหัวฟาดหินตายหมดทั้งห้าร้อยกว่า แล้วก็ค้างคาวทั้งหมดห้าร้อยนั้นก็ได้ไปเกิดเป็นเทวบุตรทั้งหมด ด้วยอานิสงส์ที่เราได้รวบรวมพลังใจพลังใจนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าพลังใจนั้นมีกำลัง เมื่อ สิบคนก็ได้กำลังแล้วยี่สิบคนก็ได้กำลังเพิ่มขึ้นร้อยคนก็ได้กำลังเพิ่มขึ้นพันคนก็ได้กำลังเพิ่มขึ้นหมื่นคนก็ได้กำลังเพิ่มขึ้นเรียกว่าตาหัวใจของเรานับเป็นหมื่น มารวมกันแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้พลังใจอันนี้รวมเป็นพลังใจที่มีความ แก่กล้าหรือมีความยิ่งใหญ่ ดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุอันยืนนานขอเจริญพรสวัสดี
กับพระธรรมมงคลลยานกล่าวสัมโมทนียกถาอานิสงส์ของการปฏิบัติสมาธิภาวนาและผลที่พึงจะเกิดขึ้นเพื่อถวายแด่พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะซึ่งอานิสงส์ของการปฏิบัติสมาธิภาวนาและผลที่พึงจะเกิดขึ้นนะคะจะทำให้เกิดความสงบในจิตใจเกิดพลังและเกิดกระแสจิตอันเป็นพลังค่ะที่จะส่งอานิสงส์เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับลำดับต่อไปนะครับพระธรรมมงคลยานจะได้จุดเทียนชัย ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ และลำดับต่อไปนั้นนะครับจะได้พุทธศาสนิกชนที่อยู่ในบริเวณนี้จะได้ร่วมกันสวดพระปริตรครับและนั่งสมาธิรวมทั้งในช่วงของบ่ายของวันนี้นะครับก็จะได้ร่วมกันสวดสาธยายมหาสมัยสูตร สวดรัตนสูตรและโพชฌังคปริตรครับและได้ร่วมกันนั่งสมาธิและแผ่เมตตาไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทเย
สาธุ
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากได้อาราธนาศีลพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พระธรรมมงคลยานจะได้นำสวดสาธยายพระปริตรพร้อมกันครับ
สัมปติสิทธิยา สัพพทุกขาวินาสายะ ปริตังพรูธมังคลัง วิปติปติภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสายะ ปริตังพรูธมังคลัง วิปติปติภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสายะ ปริตังพรูธมังคลัง
ณ บัดนี้ พระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาขออัญเชิญเหล่าเทพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งสถิตอยู่ในรอบจักรวาลในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีรูปภพก็ดีและภุมมเทวดา ซึ่งสถิตอยู่ในวิมานหรือยอดภูเขาและผาในอากาศในเกาะในแว่นแคว้นในบ้านในต้นไม้และในป่าชัดในเรือนและในไร่นาก็ดีตลอดถึงยักษ์คนธรรพ์นาคราชทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในน้ำหรือบนบกและที่ไม่ราบเรียบก็ดีอยู่ในที่ใกล้เคียงก็ดีจงมาประชุมพร้อมกันณที่นี้เพื่อฟังคำสอนอันประเสริฐของพระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าขอเชิญท่านทั้งหลายจงสดับฟังคำของข้าพเจ้าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมขอเชิญทุกท่านได้ชุมนุมเทวดาพร้อมกัน สมันตา จักวาเล โส อา รา ชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันโตสัพพโม คทัง สังเค